ทแบบวันนี oh oh ้เ <mum> ส <ble> ียงดีียงไนเอามดวีเรเดี๋วล่าให้ำผิดตรงไหนแต่แม่ก็สมานในเฟสปุ๊ก S <S ก็จ่ายสีจกัมาเรียกอะไรลงไปอาจารไม่เคไม่เป็นไรแล้วละน,นะง <c oughs> ัออ้นน่ะร <c oughs> องก้อหมดหอะ <c oughs> โจไม่ได้ทำที่งานอ่ะที่นีคุณก็มีงานอะไรให้อย่างงานเลือกอะไรให้อย่างงานเลือกอะไรเปลืกคโงๆอต้อตบมาสจานสี่เนียไม่มีหัวคิดเล้นไพ่เป็น giữ, giậtไว bên trong kẹp giật <bsky cười> <Bsky cười> <Kẹp cười> mình bay, từng hơi, bạn chia tay, hãy chờ để anh thăng, có thể, anh phải, ไปลงเน็ตเอาลงเน็ตน่าเด็กไปซื้อไปซ่อยุ่ยใจไปให้ขาใหญ่ตาคุณเป็นยังไงเจ๊มาเป็นเถอท่านเป็นป๊อกเนี่ยมาโทษท่าเลยจิดสรรมการจิดล่องเขายังไม่โทรตามอีกแก้มแดงเลย แปดเท่ากับบ้านตอนติดดินนะติดห้ารก็จ